สวนไวเล็กซ์นะซึ่งตั้งอยู่ที่ บ้านตักอำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีครับ หนึ่งเดียวในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ซึ่งก็จะเปิดสวนอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ วันนี้จึงพาทุกท่านได้มาชมบรรยากาศของสวนนะครับ เรียนเชิญทุกท่านครับเข้ามา ชิม อินทผลัมแบบสดๆนะครับ สวนแห่งนี้ครับบรรยากาศสุดยอดเลยนะครับ ที่ บ้านตระการอำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีนะครับโอ้ยอินทผลัมเป็นตะอนซ่อนหลายพี่น้องเอ้ยนะครับ เดี๋ยวนะครับทุกท่านครับแบบสดๆนะครับ หนึ่งเดียวของจังหวัดอุบลราชธานี ครับสุดลูกหูลูกตานะครับ เรียนเชิญทุกท่านครับไม่ใกล้ไม่ไกลครับในจังหวัดอุบลราชธานี สวนอินทผลัมนะครับไวเล็กฟาร์มนะครับ สุดยอดครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ สามารถกินแบบสดๆได้นะครับตอนนี้ อันนี้นักท่องเที่ยวกำลังมานะครับอันนี้ เดี๋ยวไปเราไปสัมภาษณ์นะครับเจ้าของสวนนะครับว่าเป็นยังไงครับ สวัสดีครับแม่ต้าครับเจ้าของสวนครับวันนี้โอ้สุดยอดครับแซ่บขนาดนอกพี่ตาแซ่บครับเปิดสวนวันไหนนะครับคุณแม่
วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมค่ะเชิญนะคะ
ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมที่ไหนครับผม
ที่ไวเล็กฟาร์มค่ะ
ไวเล็กฟาร์มนะครับบ้านตะการ
บ้านตะการตำบลตะการค่ะ
ตำบลตะการ ครับผมจังหวัดอุบลราชธานีครับเอาแบบสดๆอ่ะเบิ้งสิซิมให้กินพี่น้องอ่ามาดูนะครับ
อำเภอตะการพืชผล
แบบสดๆนะครับนะแบบสดๆอ่ะแบบสดๆนะครับ แบบสดๆแบบสดๆอืมเอา
อ่า สังเกตครับมันจะมีป้าย
อืมครับ
ถ้าเราสังเกตง่ายๆ
งวดนี้เจ้าของนะครับ
ถ้าเกิดมันเป็นเดือนสองต้นเดือนนี่ครับเดือนหนึ่งเดือนสองนี่มันใกล้จะครบวันวันวันที่จะตัดผลผลิตแล้ว
พูดเลยแล้วครับ โอ
จะคร้บร้อยห้าสิบวัน
ร้อยห้าสิบ
เราสามารถเด็ดชิมได้จังพวกนี้อาจจะติดฝาดเนี่ยนิดหน่อยเพราะว่ายังบ่ถึงร้อยห้าสิบวันดีถ้าเกิดจะมีเดือนหนึ่งจังซี่ครับนั่นอยู่แถวทาง
อืม
มันจะมีเดือนหนึ่งอยู่ สามารถชิมได้เลยเด็ดชิมเลยตอนนั้นจะหวานกว่าแต่บ่ติดฝาดนิดหน่อยเพราะว่าตัวนี้มันอาจจะว่าเก็บ
ครับ ใสๆตรงไหน อืมนะครับอันนี้เชิญทุกท่านนะครับบรรยากาศ สดๆนะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ จะเปิดสวนนะครับอืมแบบสดๆอันนี้เดือนหนึ่งอันนี้ซิมได้ป่ะครับเนี่ย
เดือนเดือนหนึ่งจังซี่สามารถชิมได้เลยครับเดือน ครับตัวนี้จะหวานกว่า เนี่ย
อืมผมลองซิมเบิ่งหน่อยหนึ่งเอา
เด็ดชิมเลยนะครับผม
อืมอ๋อครับโอ้สดๆครับ อืม
สูงกว่าเพราะว่าอายุครับ อายุเขาอาจจะหลายกว่าเก็บผลผลิตแล้วปีสองปีนะครับของเราเพิ่งจะปีแรก อ่าสามารถเก็บผลผลิตได้ปีแรกของเราเป็นแบบนี้ ต้นที่เขาเก็บผลผลิตแล้วปีสองปีก็อยู่ฝั่งญี่ปุ่นมีสิบต้นไง
อืมครับ พื้นที่ทั้งหมดนี่จักไร่ครับนี่ที่เป็นสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้
เฉพาะปลูก เฉพาะปลูกนี่อยู่ในสวนนี่ที่เฮานี่อะไรสิบต้นครับแต่ผลผลิตนี่ตอนนี้สองสิบห้าต้น
อืม ผม
ครับผมตอนนี้สองสิบห้าต้น
ผม
ครับผมเพราะว่ามีต้นโตผู้ต้นตัวผู้นี่เพื่อไว้เก็บกินเอาไว้เกสรนะครับ
อืม ครับผม
เขาจะได้บ่ต้องไปซื้อเกสรที่ในตามตลาดกิโลละห้าร้อยครับ
ครับโอ้
ครับ
อ้าว
เป็นการผสมเกสรแนะนำครับ
ครับผมอ้าวไปเบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวกะ
ครับ
มาเด้อนะเป็นครั้งแรกที่มาบ่น่าสิว่า ยุทธการครับใกล้ๆบ้านเองใกล้ๆอุบลเฮานี่มีอินทผลัมครับพี่น้อง เดี๋ยวครับตอนนี้โอ้นะครับอ่าครับไปตอนซอด ครับ อืม อืมโอ้นะครับใกล้แล้วนะครับ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพร้อมเก็บผลผลิต อืม ครับอ่านะครับพี่น้องพามาเบิ่งเนาะ อ่า พามาดูนะครับสดๆครับโอ้อันนี้บ่ค่อยสุกปานใดครับยังบ่ทันสุกปานใดครับพี่น้อง ครับอันนี้เอ่อ เชิญนะครับ ไปดูนะครับ อ่าดูครับโอ้เอ่อ เชิญนะครับ ไปดูนะครับ อ่าดูครับโอ้นี่ลูกใหญ่นะครับลูกใหญ่มากนะครับใกล้สุกแล้ว นะครับอ่าดูนะครับอ่าบรรยากาศ สดๆนะครับ อ่ามาดูอีกนะครับพี่น้องครับโอ้ยเป็นตอนซ่อนครับ อินทผลัมหนึ่งเดียวของ อำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อินทผลัมแบบ หอมหวานกรอบ อร่อยนะครับพบกัน ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับสวนไวท์เลคฟาร์มบ้านตระการ ตำบลตระการ อำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีครับสิ้นสุดคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องครับเป็นตอนซ่อนได้โอ้ยผลผลสุด ผลผลโอ้ยครับพี่น้อง ออนซ่อนได้ออนซ่อนหลาย <laughs>